ครับกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการแชร์ความคิดของผมเป็นคลิปที่สองเนาะ คลิปแรกผมทำเมื่อ เจ็ด เดือนก่อน ก็เรื่องเกี่ยวกับฝากข้อคิดสำหรับคนที่จะออกจากงานประจำมาทำเกษตร ผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาดูอะไรมากหรอกก็เพลินมีเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนเยอะ ก็รู้สึกดีใจนะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมีกำลังใจที่จะแชร์ความคิดของตัวเองต่อ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและแลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็ถือว่าเราแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันเพื่อพัฒนาปัญญาและทัศนคติของเราให้ก้าวไกลนะครับเนาะ สำหรับผมในคลิปวิดีโอนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ธรรมดาในการถ่ายนะครับแต่วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนความคิด ท่านเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้ไหมครับ ที่ว่าเงินทองคือมายาข้าวปลาคือของจริง เงินทองคือมายาข้าวปลาคือของจริงท่านว่าจริงไหมครับ ท่านว่าจริงไหม <laughs> แน่นอนครับทุกท่านสรุปว่าคือความจริงครับ เงินทองคือมายาจริงๆครับเพราะเงินทองคือสิ่งที่เราสมมุติขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน แทนที่เราจะต้องยกของไปแลกกันระหว่างของเหมือนเมื่อก่อน นะครับเราก็สร้างระบบเศรษฐกิจที่สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าได้ดีขึ้นเราก็ใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยนนั่นคือมายา เพราะเงินมันกินไม่ได้มันรักษาโรคไม่ได้ แต่เงินนั้นและที่เราเรียกว่ามายามันใช้ในการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ของ จริงทั้งหลายเนี่ยมาใช้ได้ครับ ตราบใดที่เรายังเร็วในระบบเศรษฐกิจที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าอยู่เราจำเป็นต้องใช้เงินครับ ไม่มี เอ่อเราอาจจะทำเกษตรผสมผสานอยู่บ้านอยู่บ้านนอกได้นะครับ เราปลูกผักปลูกไม้กินเองได้แต่เวลาเรา ขึ้นรถบัส ไปทำธุระเราจ่ายด้วยกระหล่ำเขาไม่เอานะครับ หรือว่าเรา จะเอาลูกเข้าโรงเรียน เราจะจ่ายค่าเทอมลูกด้วยถั่วฝักยาวเขาก็ไม่เอานะครับมันจำเป็นต้องใช้เงิน ก็เลย ที่จริงความคิดเนี้ยมันผ่านมันผ่านการแลกเปลี่ยนของผมมาหลายเดือนกับหลายๆคน ผมก็มีไอเดียว่าเออจะมาแชร์ความคิดกับพี่ๆน้องๆหน่อยนะครับก็คือ อยากจะสอบถามพี่ๆน้องๆว่า สมมุติว่า ถ้าคุณอยู่บ้านนอก แล้วแต่คุณจินตนาการนะครับว่าถ้าคุณอยู่บ้านนอก แล้วได้เดือนละ ห้าพัน บาท ท่านสามารถที่จะอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่บ้านนอก ได้เงินมีเงินใช้เดือนละ ห้าพัน บาท คุณสามารถอยู่ได้ไหม เอาคำถามนี้นะครับ ใครบอกว่าอยู่ได้เอามาแลกเปลี่ยนข้างล่างเป็นคอมเมนต์เลยครับพร้อมให้เหตุผลนะครับว่า เออ ห้าพัน บาทนี่สบายเลยเหลือเฟืออยู่ได้ ด้วยเหตุผลอะไรครับ บางท่านบอกว่า ห้าพัน บาทไม่ได้อยู่บ้านนอกก็อยู่ไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่เลย ห้าพัน บาทนี่อยู่ไม่ได้เพราะอะไรเหตุผลลองมาคอมเมนต์กันนะครับเดี๋ยว เรามาดูว่า ความคิดไหนเป็นยังไงเพื่อเปิดทัศนคติกันเนาะไม่ดราม่าเนาะไม่ดราม่านะครับทีนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนความคิดผม อ่าทีนี้อ่ะก่อนที่จะมาดูคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยมาดูความคิดเห็นผมที่ผมไปผ่านประสบการณ์ ในการทำงานกับชนบทนะครับหรือว่าชาวบ้านในท้องถิ่นชนบทเป็นส่วนใหญ่ ของทางภาคเหนือนะครับเพราะผมทำงานอยู่กับชุมชนนี่มาประมาณสิบกว่าปีเนาะ ก็หลายท่านคงจะรู้ในคลิปก่อนละ ทีนี้ ผมก็ไปถามว่าชาวบ้านเนี่ยที่จริงผมก็แลกเปลี่ยนอะไรว่าต่อเดือนใช้เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะ คุณเชื่อไหมครับคนในชนบทส่วนใหญ่นะครับ นี่ถามเฉพาะหัวหน้าครอบครัวนะ <laughs> บอกว่า ห้าพัน แทบอยู่ไม่ได้ ต้องหาเพิ่ม มันเกิดอะไรขึ้นโอ้มันลบทัศนคติเดิมผมเลย พอทัศนคติเดิมผมบอกว่าอยู่ในชนบทมันไม่มีค่าใช้จ่าย ใช่ไหมครับ มันแทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยกินอยู่ก็คุณก็ปลูกข้าว คุณปลูกข้าวไว้แล้วคุณก็ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่ ใช่ไหมผลิตไข่ผลิตอาหารกินเองได้จบ ค่าใช้จ่ายแทบไม่มีอะไรเลยมันจะถึง ห้าพัน ได้ยังไงนี่ความคิดเดิมผมนะ แต่ผมพอไปถามจริงๆว่า ผมงงมากเลยผมถามใครส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มีบางคนว่าอยู่ได้ นะครับมีหลายท่านว่าอยู่ได้แต่ส่วนใหญ่บอกว่า ห้าพัน อยู่ไม่ได้ทำไม ผมก็เลยถามว่าทำไมหลายคนก็ให้คำตอบมา ผมเลยมาสรุปให้ท่านฟังว่า ห้าพัน บาทถ้าอยู่บ้านนอกในตอนนี้นะอยู่ได้ไหม อยู่ลำบากครับ เหตุผลเพราะค่าใช้จ่ายหลักๆหนึ่งคือค่าอาหารเนี่ย ถ้าคุณเป็นหัวหน้าครัวเรือนเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ในชนบทส่วนใหญ่จะมีประชากรเนาะ หรือว่ามีคนในครัวเรือนประมาณ สามถึงห้า คน นั่นก็คือบางคนที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนจะต้องมีเมียมีลูกมีพ่อแม่ดูแลใช่ไหม โดยเฉลี่ยเนาะเพราะนั้นค่าอาหารโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเท่าที่ดูแล้วประมาณ สามพัน ถือว่าถูกแล้วนะ สามพัน เนี่ย เป็นค่าอาหารอยู่ได้คือข้าว ทำเองผักปลูกเองหรือแต่เนื้อหรือแต่อะไรเนี่ยแหละอาหารกินบ้างอยู่ได้ แค่ค่าอาหารนะ ต่ำสุดถูกสุดแล้วนะไป สามพัน แล้วนะ โดยส่วนใหญ่นะเพราะบางครัวเรือนเขาแทบไม่เสียเพราะว่าเขาต้องไปหาปลาหาอะไรกินเองเนาะนะครับหาปลาหาอะไรมาขายเนี่ยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องซื้อเพราะว่าเขาทำงานประจำอย่างเช่นทำงานเกษตรอยู่ บางคนก็ไปรับจ้างบางคนก็เป็นช่างอะไรพวกนี้มันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ อันที่สองค่าไฟ ค่าไฟนี่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทเฉลี่ยเนาะอยู่บ้านนอกไม่ต้องใช้อะไรมากไม่มีแอร์ มีแต่ตู้เย็นพัดลมนะไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยถึงสามร้อยถึงห้าร้อยเนี่ยไม่เกินเนี่ย นะครับ สามพันแล้วเนาะ สามพันกว่าแล้วเนาะ ค่าน้ำมันรถ เดือนละสามร้อยห้าร้อยนะครับค่าโทรศัพท์เดือนละสามร้อยห้าร้อย อันนี้ ยังไม่รวมค่า ค่าขนมลูกนะ เอาเอาเฉพาะไอ้ส่วนที่ต้องดูแลครอบครัวก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วมันมีอีกค่าหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเขาเรียกว่าภาษีสังคมครับ นั่นก็คือทางชนบทเนี่ยมีสายสัมพันธ์ในการความเป็นพี่น้องกันสูง และความเป็นพี่น้องกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่หมู่บ้านต่อหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านเดียวกันนะ บางทีทั้งตำบล และในชนบทนี่จะมีกิจกรรมที่ตลอดทั้งปีอ่ะก็จะมีงานบุญตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน งานบวช งานผ้าป่ากฐิน งานศพนะครับอย่างเดือนนี้ ถ้าสมมติว่าบ้านเราเนี่ยมีงานศพสักสามศพคุณต้องหยุดงานประมาณเจ็ดวันนะไปช่วยกันโดยส่วนใหญ่นะ อย่างเช่นคนในครอบครัวกันมี สามสี่ คนก็ต้องผลัดกันไปช่วยแล้วก็คนหนึ่งก็ทำงาน แล้วก็ต้องใส่ซองเนาะใส่ซอง ในการ ร่วมทำบุญในงานศพนะครับหรือว่างานแต่งงานอะไรพวกนี้คุณต้องใส่ซองตลอดเลยโดยเฉพาะช่วงกฐินผ้าป่านี่หนักเลย ทางชนบทเนี่ยช่วงไหนที่ขึ้นบ้านใหม่ด้วยกันเนี่ยเดือนละ พันสองพันไม่อยู่นะครับ เอาละทีนี้เอาเฉพาะค่าอาหารเนาะ ค่าอาหารน้ำเดี๋ยวนี้บางพื้นที่ก็ซื้อกินนะครับไม่ไม่กินน้ำบ่อแล้วนะ เอ่อน้ำก็เดือนละเกือบร้อยบาทเนาะร้อยสองร้อยบาทนะครับอ่าอาหาร สามพัน เนาะ ค่าไฟสามร้อย สามพันสามร้อยแล้วนะอ่าโดยเฉลี่ยประมาณเนี้ยนะ ค่าโทรศัพท์สามร้อยเนาะที่จริงมันเกินเนี่ย ท่านใดที่มีพ่อมีแม่เติมตังอยู่นี่ก็รู้ว่าเกิน สามพันหกร้อย แล้วนะ สามพันหกร้อย แล้วแล้วก็ค่าน้ำมันรถสามร้อยอ่ะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่มีรถปิกอัพอะไรปิกอัพมันเกินอยู่ละ อ่ะสามร้อยห้าร้อยอ่ะสามร้อยห้าร้อยอ่ะประมาณ สี่พันเอ็ด เนาะ สี่ สี่พันเอ็ดค่าภาษีสังคมเดือนละสามสี่ร้อยอ่ะ สี่พันเจ็ด สี่พันแปด นะครับ อันนี้เฉพาะไม่ไม่รวมของลูกของพ่อของแม่นะ สมมติว่าพ่อแม่ต้องไปโรงพยาบาลอ่ะมีรักษาฟรีแต่ไม่ฟรีแน่นอนเพราะคุณต้องไปเฝ้าใช่ไหมเฝ้าคุณต้องใช้ตังค์อีกเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ให้คำตอบคือไม่พอทำไมไม่พอเหรอครับเพราะว่าครอบครัวส่วนหนึ่งมีลูก ถ้ามีลูกเนี่ยค่าอาหารเดือนละพันสองพันไม่อยู่นะครับ นี่คือความจริงนะ ไม่ใช่มายาคติที่เรากำลัง มองภาพอันสวยงามอยู่ ถ้าคุณจะมาอยู่ที่ชนบทแล้วมีวิถีชีวิตแบบชนบทมีความสามสัมพันธ์แบบสังคมชนบทที่มีความสุขนะครับ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันต้องมีมันจำเป็นต้องมีครับ งานบุญเนี่ยต้องไปร่วมงานบุญเขาอีก ถามว่า ห้าพัน ถ้าจะอยู่แบบพอ ก็ง่ายๆครับถ้าไม่มีภาระเลย เราอยู่กันสองคนผัวเมียช่วยกันปลูกผักปลูกไม้ นะครับแต่ถ้าคุณจะลงทุนมันก็เกินเนี่ย มันก็ไม่พอใช้อยู่ดีแล้วก็ถ้าจะปลูกข้าวไว้กินเอง ครอบหนึ่งคุณก็หมดเยอะนะครับ เพราะคุณจะเอาควายไปไถนาไม่ได้คุณต้องจ้างรถไถไถนานะครับ งั้นคุณมี ห้าพัน ต่อเดือนนี่ถ้าจะถึงฤดูไถนาไม่พอนะครับ <laughs> นะครับอันนี้แลกเปลี่ยนกันเนาะเออไม่ดราม่าเนาะไม่ดราม่าเนาะแต่แต่โดยข้อสรุปผมเท่าที่ไปเจอในชุมชนชนบท นะครับก็แบบว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบชายแดนมากอะเนาะก็ชนบททั่วไปแถวภาคเหนือบ้านเรานี่แหละก็พอมีถนนลาดยางเข้าก็มีที่วิถีชีวิตทำการเกษตรเป็นปกติธรรมดานี่แหละ ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือไม่ ไม่พอต้องหาเพิ่มครับ เนาะก็คิดว่าความคิดนี้คงจะแชร์ หรือว่าเผยทัศนคติส่วนหนึ่งที่อาจจะตกหล่นไปในการพูดคุยเกี่ยวกับการอยู่บ้านนอกเนาะ ท่านใดเห็นด้วยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะแล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะครับท่านใดไม่เห็นด้วย ก็ให้เหตุผลด้านล่างก็ได้ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับเพราะว่านี่คือทัศนคติหรือว่ามุมมองชีวิตของแต่ละคนครับเราอยู่กับคนที่มี ความคิด พื้นฐานชีวิตพื้นฐานเศรษฐกิจที่หลากหลาย ฉะนั้น ผมไม่อยากให้มองครับว่า ชาวชนบทเนี่ยมีแต่ขอ เขาเลี้ยงดูตัวเองได้ครับ แต่ว่าบางทีเมื่อมันมีโอกาสเนาะมันมีการเปิดโอกาสให้ ดำเนินการขอเขาก็เอาอะรักษาสิทธิ์นะครับ ทำไมผมถึงมองอย่างนั้นเพราะผม ผมอยู่กับชนบทมาพอสมควรแล้ว การดูหมิ่นถิ่นแคลนกันรู้สึกแรง โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ใหม่ๆเวลาเข้าพื้นที่อ่ะแล้วก็เวลาไปประชุมกันนะเนาะ ผมก็บอกเห็นแก่ได้ มีประชุมก็เอาเนี่ย มันเหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นแก่ได้อะไรไม่ใช่หรอกผมไปสัมผัสชีวิตคนชนบทจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วการที่เรียกเขาประชุมอบรมบ่อยๆเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจหมู่บ้านเขาดีเลยนะครับ บางทีเขาต้องเสียการเสียงานนะวันนั้นลูกเขา พ่อแม่เขาต้องกินข้าวแต่เขาได้กินข้าวกับที่อบรมที่เดียวผมรู้สึกเห็นใจมากเลยบางพื้นที่ก็ต้องอบรมบ่อยมาก เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเรามองกันอย่างนี้เนาะแลกเปลี่ยนกันเนาะนะครับ เงินทองคือมายาข้าวปลาคือของจริงนะครับ แต่ ของจริงทั้งหลายคุณต้องใช้ไอ้ที่เรียกมายาเนี่ยไปแลกมาส่วนหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อาจจะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูและแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ